โยโย่สวัสดีครับผมมาพบกับ แอดออฟริเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันต่อคุณผู้ชมนะครับใน EP ที่ 5 แล้วนะครับขออภัยหายไปนานเลยนะครับจริงๆเนี่ยมันควรจะมีคลิปหนึ่งที่ลงก่อน แต่ว่าโปรแกรมอัดผมเสียนะฮะแล้วผมอัดไป 2 รอบ 2 ชั่วโมงเต็มนะครับคลิปเสียหายไปเลยเลยโมโหนะครับไม่ทำแม่งเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไกด์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับที่เก็บมาฝากกันนะครับผมเกี่ยวกับการลุยด่านที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะติดอยู่สักพักเลยนะครับอ่ะมันก็คือด่าน 7-25 นี่คุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็มาถึง 8-8 แล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ว่าติดนะแต่ว่าเก็บไว้ได้ใน stream นะครับก็เลยยังไม่ได้ลงต่อนะครับรอ stream ไปเล่นต่อเองเพราะว่าเล่นหลังไมค์เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ย ด่าน 7 ผมเคลียร์ 3 ดาวหมดแล้วนะครับคือ ด่านเนี้ยนะครับอันนี้จังหลายๆคนเนี่ยจะมาติดนะฮะที่ตัวของด่าน 7-25 นะครับเพราะว่าไอ้เจ้าบอสเปรตตัวนี้คุณผู้ชมนะครับคือมันโหดมากเจ้าบรรลักษ์แห่งฝันร้ายนี่แหละนะครับคือมันโหดมากนะครับพอลูกมันตายหมดปุ๊บนะครับมันจะเข้าเกตโกรธนะครับโกรธปุ๊บนี่มันยิงรัวๆไม่ยั้งเลยคือตายหมดเลยนะครับแล้วก็ 7-29 เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับเป็นบอสตัวเดียวกันนะครับวิธีเล่นก็จะเหมือนกันเลยคุณผู้ชมผมเล่นใน stream ผ่านรวดเดียวจบเลยนะครับแล้วก็กลับมาเก็บ3ดาวทีหลังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ 7-30 ไม่ยากเลยครับบอสนี้โคตรกากเลยครับคือไอ้เจ้าตัวเนี้ยเก่งกว่าเยอะกลายเป็นตัวอาจารย์ประวัติศาสตร์นี่คือแบบโคตรง่ายนะครับไอ้ตัวนี้ยากกว่าเยอะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวไลฟ์ย้อนหลังนิดนึงนะครับตอนที่ผมผ่านแล้วกันนะไป
แม่งล้ำหน้า
ดูกัน
สมกับชื่อมันจริง
ตอนนี้ผมกำลัง
นักสำรวจครับผม
เซตทีมอยู่ทีเนี้ยนะครับตัว
นักสำรวจ
key ของผมที่ใช้ในการผ่านด่านเนี่ยมันคือเจ้านักสำรวจนี่แหละเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปดูตัวไลฟ์ย้อนหลังกันต่อนะครับผมก็จะใช้เป็นทีมเอสเปรสโซ่นะครับทุกอย่างเนี่ยผมยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเก็บไว้อัดคลิปนี่แหละเดี๋ยวจะอัพต่อแล้วนะครับเนี่ยดองเวลไว้เยอะเลยนะครับผมอาจจะขึ้นเวล40แล้วก็ได้นะครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยผ่านโดยใช้เวล35นี่แหละนะครับของผม3ดาวใส่ท็อปปิ้งโจมล้วนเลยเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำการใส่ท็อปปิ้งแต่ละตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆใจดีส่งไกด์นะครับจากชาวเกาหลีมาให้ดูด้วยเดี๋ยวผมจะมาช่วยวิเคราะห์แล้วก็ไกด์เป็นแนวทางให้แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวชนนะฮะผมใช้เป็นดาร์คช็อกโก้นะครับเพราะว่ามันช่วยยกแล้วก็เติม CC ได้นะครับมีเจาะเกราะให้ด้วยนะครับผมใส่เป็นลด damage ล้วนนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าดาร์คช็อกโก้เนี่ยผมได้มาตัวแรกของ ID เลยเพราะว่า ID นี้ผมไม่ได้ดีนะครับคือได้อะไรมาก็เล่นนะครับดาร์คช็อกโก้มันมาตัวแรกผมก็เลยใช้ไปก่อนนะครับก็เลยเอามาเป็นตัวชนนั่นเองใส่เป็นแท้งเลยนะครับลด damage นะครับ skill แล้ว29เท่านี้นะโอเค1ดาวนะครับแล้วก็ใช้เป็นเชเอมเชเอมนี่เป็นตัวที่แบบเหมือนบังคับมีอ่ะคุณผู้ชมคือผมก็ไม่รู้จริงๆนะถ้าเกิดไม่มีเชเอมมันจะเล่นยังไงวะคือลูกมันขี้โกงอ่ะนะครับแล้วก็ผมเป็นเชเอม0ดาวนะครับเลเวล 35นะครับ skill เวล30นะครับแล้วก็ใส่เป็นลด cooldown 5 เม็ดเลยใช้เอมเนี่ยต้องบอกว่าการใส่ rune เนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลายแนวทางมากๆนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ 3 แนวทางหลักด้วยกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังใส่ลด cooldown ไปก่อนเพราะว่าผมต้องการตัวมาช่วยชนเพราะว่าทีมผมอ่ะมันไม่ได้ใส่ pure tank เข้ามานะครับมันใส่เป็น Dark Choco ไงนะครับก็เลยต้องการตัวช่วยชนนะครับโดยการใช้ damage ด้วยนะครับ damage จากเอพิโซนะครับแล้วก็ใช้เอมเนี่ยนะครับในการปล่อยสายฟ้า แล้วก็เรียกลูกมาชนด้วย ผมก็เลยเน้นการปล่อยทีมากกว่านะครับใส่ cooldown ไปก่อน เดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดดาวเยอะๆเนี่ยอาจจะปรับไปใส่นะครับตัวของโจมตีก็ได้ หรือว่าช่วงกลางเนี่ยจะเปลี่ยนไปใส่ defense ก็ได้นะครับเอาให้ลูกมันอึดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้แล้วแต่คนเล่นนะผมใส่ cooldown นะครับแล้วก็ตัว heal นะครับแน่นอนครับ top healer ของเรานะครับผมก็จะเป็นสมุนไพรนะครับผมใส่ลด cooldown 5เหมือนกันนะฮะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยผมน่าจะยังไม่ได้ตีบวกเลยมั้งนะครับเนี่ยยังเป็นแบบบวก0อยู่เลยทั้ง 5 อันนะครับเพราะว่าตอนนั้น rune หมดตังหมดด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับอาจจะใส่โจมตีในอนาคตก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมเอาบิวที่ผมผ่านในไลฟ์ไปก่อนละกันนะครับผมใส่เป็นลด cooldown 5นะครับอาจจะมี plan ไปใส่โจมตีล้วนก็ได้นะครับสมุนไพรผมเลเวล35 0 ดาวแล้วก็ skill เวล32นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็น key หลักเลยนะครับที่หลายๆคนมองข้ามนะฮะซึ่งกว่าผมจะลงคลิปเนี่ยก็น่าจะมีใครหลายๆคนเนี่ยนะครับได้รีวิวกันไปเยอะแล้วนะครับนั่นก็คือคุกกี้นักสำรวจนะครับตัว rare สีฟ้านี่แหละตัวนี้ก็มีคนแนะนำผมเอาไว้นานมากแล้วนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยดองด่านไงครับขี้เกียจเล่นเยอะขี้เกียจฝืนก็เลยค่อยๆทำตัวละครไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ได้เอามาใช้จริงแล้วคือบอกเลยมันเจ๋งจริงนะครับคือไอ้เจ้านักสำรวจเนี่ยนะครับมันมี skill ที่ดีมากเวลางัดกับบอสคือ skill ของเขานะครับผมยอดนักไต่เชือกนะครับมันจะโยนเชือกนะครับแล้วไต่ลงมาด้านหลังนะครับของ map นะครับไปยังตัวบอสนั่นเองคุณผู้ชมนะครับแล้วมันจะโจมตีด้วยเชือกนะครับทำ damage 1ครั้งนะครับ1ครั้งเป้าเดี่ยวก็คล้ายๆกับพวกแวมไพร์อย่างเงี้ยนะครับแล้วข้อดีคือมันตรึงเป้าหมาย 4 วินาทีนะครับ4วินาทีเลยนะเว้ยโคตรนานคุณผู้ชมนะครับแล้วผมเนี่ยก็เลยใส่ cooldown ไป 2 เม็ดเพราะว่ามันเลเวล18อะนะครับมันปลดช่องไม่ได้แล้วนะครับได้แค่นี้เลเวล18 ใส่ไป 2 เม็ด cooldown นะครับหรือว่าจะใส่ 2 เลือดก็ได้คุณผู้ชมนะครับแนะนำเลยตัวเนี้ยเป็นตัวตีเดี่ยวที่ดีมากเล่นใน PVP ก็ได้นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ถึงขั้นแบบไป rank ไกลๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวสีฟ้าที่เก่งมากๆตีเดี่ยวก็แรงถึงแม้ว่าตัวมันเนี่ยเกรดของมันจะไม่ได้แบบอยู่แบบ epic นะฮะเหมือนชาวบ้านเขานะครับตัว rare สีฟ้าก็จริงแต่ว่า damage มันแรงนะครับเนี่ยที่เลเวล1คือ 410% แล้วอะนะครับแล้วก็มีตรึง4วิด้วยถ้าด้วยกับแวมเนี่ยแวมมันจะได้ดูดเลือดนะครับแต่ว่าตัวนี้ได้หยุดเป้าหมาย4วิแทนนะครับก็เล่น PVP ก็ได้นะครับลุยด่านก็ดีนะฮะพาไปลงบอสจับสบายๆบอสจะตีแรงแค่ไหนนะครับ manage การจับบอสที่ดีเนี่ยถือว่าเก่งมากเลยนะครับเนี่ยเวล18 ผมพาไปลงมาก็ระวังมันตายนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคนี่คือทีมผมนะฮะ5ตัวที่เอาไปใช้นะครับเดี๋ยวไปดูตอนไลฟ์เล่นกันต่อ
ผมว่าเอาทีมเดิมดีกว่า
นะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมใช้คัตตาร์ดรุ่น3นะครับเอาไปยื้อ
มันล้ำเกิน
นะฮะ
ผมเอาไอ้นี่ออก
แต่ต้องระวังนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนักสำรวจเนี่ย
ขอเป็นเหมือนเดิม
มันตีใกล้มากอ่ะผมใส่เป็น def
แต่ต้องใส่สมบัติ ที่รวบกระจกไว้
cooldown แล้วก็
นักสำรวจที่เป็นแอร์ที่ยืนหลังแต่ตีเท่าแทง
สมุดโจมตี
ชอบสำรวจ damage
เวล
เอารถนมมารับลำหน้าแจกใบแดง
2 นะครับอ่ะ เรามาดูตอนผมเล่นกันนะครับที่ผมผ่านนะ
ขอยิง รวบก่อนรวบ
7-25 นะครับผมก็ค่อยๆเล่นนะกดรวบไปก่อนนะครับตามสไตล์เคลียร์ wave บอสนะครับ
เก็บไว้เก็บไว้
กด 2 skill นะฮะ
สมบัติอมตะ
อ่ะ
ดึงมันเลย
ดูครับเราดูครับปึ๊บเห็นไหม
นี่ลงไปยิงใหญ่
เห็นไหมมันจะยิงใหญ่นะครับ
จับไว้แบบนิ่งๆ
แล้วตรึงบอสไว้4วิดูดิ
ฮิว
นานนะเว้ยคุณผู้ชมแล้วกว่าบอสจะหลุดอะ
โอ้ตึงแล้วยัด
skill cooldown มาเหลือ6 วิแล้วเห็นไหม
ดูดิตัว mage กูยังเลื่อนไม่ลดเลยอีน่าโจกูลดอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงลดจังเลยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
ว่ามันน้อย
skill มันมาไวนะครับ
สมบัติเกิดใหม่ไม่มีครับไม่มี
นี่เวล 18เองนะถ้าเกิดอัพเวลเยอะมาเนี่ยผมบอกเลยมันแบกด่านได้ดีมากนะครับเอาไว้ตรึงบอสจับบอสนะ
ต้องได้ดิวะเซตเนี้ยมันต้องได้ดิวะ
สีฟ้าที่แจ่มมากๆอ่ะระหว่างทางก็เคลียร์
รอก่อนรอก่อนมาละกำลังมาละรวบ
wave ยกไปครับ อ่ะมอนมาก็รวบ
แล้วก็บึ้มเสร็จปุ๊บเจเอสยิง
บึ้มพา
ตุ้มอ้าวยิงแล้วนะ
เอาลูกชนนะครับโอเค
โอเค
มันลำบากก็ตรงไอ้นักสำรวจผมเลเวล 18นี่แหละนะครับ
เลี้ยงไว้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 เดี๋ยวรอ wave หน้า skill มา
อ่ะไปครับ
เหลือ wave หนึ่ง
มาอีก wave หนึ่ง
ยกก่อนเลยแล้วรวบไว้
ยกไปยก
ฮิวไว้
เจาะเกาะแล้วรวบระเบิด
ระเบิด โอเค
24,000 คิอ่ะพร้อม
แรกๆมันยังไม่ค่อยเก่งครับ
ไปต่อครับ
เราเอาแค่เอเดนาโจนเราเนี่ย
มานะ
มา
มานะนี่คือบอสที่ปวดประสาทที่สุดนะครับ
โดดไปรวบเพื่อความเท่
โดดรวบแล้วเห็นไหมยิงใหญ่ไปปุ๊บ
แล้วยกเสริมหนึ่งที
ล็อกไป4วิก่อน
ดึงยิงใหญ่แล้วสวยแล้วรวบเสร็จปุ๊บระเบิดฮิวยื้อ
จริงๆเนี่ย ผมจะบอกว่า อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ
6 5 4 3 2 1 รวบฮึบจับจับแล้วตึงโอ้โหไง
จะเก็บไว้รวบตอนที่มันเกรดเรทก็ได้นะครับ รวบอีกที จับ ปุ๊บ นี่ประมาณนี้
นี่อินเดียนาโจนว่ะ
3 ดาวเกือบตายนะฮะ
โอ้โหเอาเรื่องว่ะมันไม่ตายได้ยังไงวะเค3
เรียบร้อยอันนี้คือวันแรกที่ผ่านเลยนะครับ
ดาวว่ะ
เรียบร้อย
โอ้
คือจะบอกว่าจังหวะที่เราจับบอสเนี่ยนะครับคือตอนแรกๆเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ต้องรวบก็ได้นะครับจนกว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคลียร์ลูกนะครับไปสักพักหนึ่งนะครับโยนโยนโยนระเบิดนะครับพอลูกมันเริ่มแตกเยอะเนี่ยมันจะเข้าโหมด rage หรือว่าโกรธนะครับโดยอัตโนมัตินะครับแล้วมันจะยากตอนท้ายนะครับคืออันนี้ถ้า cooldown ไม่ทันเนี่ยนะฮะไม่ต้องกดตอนแรกก็ได้เพราะตอนแรกเนี่ยมันยังไม่เก่งนะครับแล้วพอมันเริ่มยกคาถานะครับหรือว่าลูกมันใกล้จะหมดเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยตรึงตอนหลังก็ได้นะครับแต่ว่าต้องกะจังหวะดีๆนะครับเพราะบอสเนี่ยมันจะเก่งตอนหลังเท่านั้นนะครับตอนแรกเนี่ยมันกระจอกมากไม่มีอะไรเลยนะครับก็ลองกะจังหวะดีๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันยิงใยลงมาปุ๊บนะครับมันจะล็อกบอสแบบเนี้ยจิบเข้าให้นะครับเนี่ยมันจะล็อกบอสนิ่งใน4วิเราก็ใช้โอกาสเนี่ย4วินะครับในการฆ่ามันยัด
ความเท่ แล้ว ยกเสริม
damage ใส่มันก่อนที่มันจะ spam damage อันบ้าคลั่งใส่เรานั่นเองคุณผู้ชมนะครับลองไปกะจังหวะดูอันนี้ผมเล่นครั้งแรกไงนะครับผมเนี่ยตั้งเป้าว่าจะจับให้ได้2ทีแต่พอดีจับได้ทีเดียวแล้วคือผมเนี่ย damage ยัดเข้าไปแล้วมันจะตายแล้วนะครับมันก็เลยอาจจะไม่เห็นผลช่วงการจับช่วงที่มันติด rage นั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็ลองดูนะครับเชื่อผมนะครับ
หนึ่งที
บอกเลยสุดยอดนะครับ
ดึงยิงใหญ่แล้วสวยยื้อ
เนี่ยบอสโดนดึงเข้ามาปุ๊บเนี่ยสบายเลยนะครับเนี่ยแล้วมันจะเก่งตัวเนี้ยคุณผู้ชม
6 5 4 3 2 1 รวบฮึบจับ
เนี่ยคือตอนที่มันเก่งนะครับพอดีผมมีลูกชนให้ด้วยนะครับ เนี่ยผมจะรวบไปทีนึงแต่ว่าพอดี
จับแล้วตึง
มันจะตายเลยครับคือถ้าเกิดคุณผู้ชมเก็บไว้รวบตอนที่มันติดโกรธนะคือสบายกว่านี้อีกเนี่ยอันนี้คือผมลองเล่นครั้งแรกมันก็เลยอาจจะทุลักทุเลหน่อยนั่นเองนะฮะ
โอ้ยเบรกก็มีสัตว์เลี้ยง
อ่ะเรามาลองดู
อ๋อหมายถึงว่าเกมนี้ไม่มีเหรอน่าจะยังไม่เอาเข้าครับไม่งั้นน่าจะแบบ
7-29 บ้างนะครับผม
ไม่จบไม่สิ้นอะ
ผมก็เล่นทีมเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเล่นต่อเนื่องไปเลย
ไม่งั้นจะเติมด้วยพอดีไม่งั้นก็แบบเสียหายเยอะกว่านี้แค่สมบัติก็แตกหมดละ
นะครับ สามารถไปดูไลฟ์ย้อนหลังผมได้นะครับแล้วผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ
ทีกำลังเดือด กำลังเดือดเลยกำลังเดือด
เล่นเหมือนเดิมนะครับ
โดดไป
นี่จับปุ๊บนี่
ล็อก จับใยอย่างสวย
8,000 น่ารักไหม damage
โยกไปหนึ่งที
จากตัวเลเวล18 skill level 1
แล้ว ดึงระเบิด ฮิวก่อนไม่ฮิวใครฮิวสำรวจครับผมฮิวสำรวจ
คือ level skill เนี่ย จะอัพไม่อัพก็ได้นะครับเพราะว่ามันแค่แรงขึ้นมันไม่ได้จับนานขึ้น
แล้วแต่ มัน ทิ้งมันไม่เก่งหรอกตัวนี้มันกระจอกนี่
นะฮะอันนี้ผมลองเฉยๆนะครับก็เลยยังไม่ได้อัพ skill เท่าไหร่
อัพเวลสไปเดอร์แมนว่ะ
แต่ผมบอกเลยว่าคุ้มครับทำได้ครับ
ไม่ต้องกัดคอเลยสไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ได้ดิ
อัพเวลทำท็อปปิ้งอะไรไปได้เลยครับเก่งจริงๆเล่นใน
แต่มันยากเกินฮิวนี่แหละหาย
PVP ก็ล็อกได้นะครับ แต่ใน PVP เนี่ยมันจะล็อกตัวหลังสุดนะคุณผู้ชม
ต่อ อุ้ยนำหน้ามากนำหน้ามากนำชักดาร์คช็อกโก้ด้วยโอ้โหเอาแส้ไปฟาดเขา
ดูมันล้ำครับ ดูมันล้ำครับ โอ้โหเอาเชือกไปเคี่ยนเขา
โหดจัดจัด
ทุบเนี่ยมีชะเอมก็ดีอย่างนี้นะมันมีลูกชนให้นะครับ
ระเบิดไปครับแจ๊ไป
เพียวแท้งไม่ต้องมีฮะ
เลี้ยงกูดาว เลี้ยงกูดาวแจ๊ไปฮิวไป
ผมไม่ได้แลกตัวของรถนมมาด้วยสินะครับ
กูดาวจะไม่ยากหรอกฮิว
ID ผมมีแค่มาร์แลนด์
ฮิวปั่นจัด
มันชื่อว่ามาร์ซูโนวาครับ
โอ้ย damage ไม่ลดหรอกครับมันตายหายเลยครับ damage แม่ง
แท้งที่ไม่ใช่แท้งอ่ะ
ทะลั กตัว
เดี๋ยว wave หน้าครับเราจะเจอแล้วนะครับ
นี่ช็อกใส่
อันนี้ผมได้รอบ 2นะครับรอบแรกแตกนะฮะรอบแรกคือเหลือนิดเดียวโอ้ดูมัน
แจ๊อุ้ย มันจะอุ้ยโอ้โหมันไปแทง มันแทง หิวก่อนเลย
ไปชนครับเกือบตาย
แม่งไปยืนแทงเขาเฉย
เกือบตายครับ
ถึง
โอเคบอสมาแล้วนะครับ
รอก่อน
รอก่อนอันนี้ผมรอแล้วนะ
จังหวะยก
ยกปุ๊บ
เรารวบมาตีแล้ว
แล้วรวบ
รวบเสร็จปุ๊บ
รวบพวกผมจับแล้ว
ยับต่อ
ปุ๊บ
ตึมสวยจับใจแล้ว
เรียบร้อยเหลือครึ่งหลอด
9 8
จับไว้เห็นไหมมันจะมีเกจสีขาวด้านล่างนะครับ
5
เพราะเนี่ยเห็นไหมพอเกจมันขึ้นปุ๊บเนี่ยแปลว่ามันโกรธเลยครับ
4 3ยกเร็วๆ2โอ้ตายว่ะ
ผมยก
เฮ้ยได้อยู่ผ่านอยู่แต่มันตาย
ตาย 2แต่ได้อยู่ ยิงตึ้มพอดีเรียบร
นั่นแห้ละแต่มันตายแต่มันผ่านว่ะ
อยอ่ะ โอเคอันนี้ผมผ่านแล้ว
เอาแล้วว่ะ
ครั้งแรกนะครับได้มา1ดาวเพราะว่าร่วงไป2นะครับผมโอเคนี่ก็เป็นทริคนะครับเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้แล้วกันนะครับสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ยังติด
ช่างมันนะครับเมื่อกี้
7-25 7-29 อยู่นะครับก็หวังว่าจะพอเป็นไกด์นะครับเล็กๆน้อยๆได้คุณผู้ชมนะครับกับทีมนี้เลยนะครับคือไอ้พวกตัวหน้าเนี่ยนะครับแล้วแต่นะคุณผู้ชมไม่ต้องใช้ดาร์คช็อกโก้ก็ได้นะใครมีพวกรสนมเพียวแท้งไปก็เล่นได้แต่ผมว่า key หลักมันอยู่ที่2ตัวนี้ก่อนเลยนะครับคือเอเพโซกับเชเอมเนี่ยคือแบบของดีพิมพ์นิยมเลยนะครับแล้วก็ลองปั้นมาดูครับผมว่าเก่งนะครับนักสำรวจนี่เลยนะครับอันนี้คือบิวทีมที่ผมเนี่ยเอาไปเล่นในไลฟ์เลยนะครับเนี่ยทีมเนี้ยพลังประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนะครับก็ลองดูน่าจะผ่านนะครับแล้วก็กะจังหวะกด skill ล็อกของ นักสำรวจดีๆนะครับน่าจะล็อกบอสได้ถึง2ครั้งเลยนะครับแล้วถ้าเกิดใครยิ่งทำเลเวลให้มันเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็เสี่ยงการตายน้อยลงนะครับแล้วก็มี damage ที่มากขึ้นด้วยลองปั้นดูผมว่าแจ่มเลยนะครับรวมถึง 7-29 ด้วยนะครับด่านเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับเจอบอสเหมือนกันเลยแต่ว่านี่เจอ2รอบนะครับรอบแรกไม่มีอะไรรอบ2ก็เทคนิคเดิมนะครับลองจับให้ดีนะครับผมว่าน่าจะช่วยให้หลายคนผ่านได้อยู่นะครับผมถ้าถามว่าไม่มีนักสำรวจนะครับใช้ใครดีนะครับมันจะมีตัวอื่นๆนะครับให้ทดแทนได้นะครับซึ่งก็เป็นตัวระดับเดียวกันก็มีนะครับอย่างเช่นตัวของคุกกี้น้องคลีนะครับหรือว่ารสเชอรี่นะครับในการโยนระเบิด stun นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้มาตลอดเลยตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าระเบิดเนี่ยมันจะกากยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะโยนก่อนนะครับกว่าจะโยนกว่าจะลอยไปทิ้งข้างหน้ากว่าจะระเบิดนะครับมันก็จะมีระยะเวลานะครับที่ต้องกะพอประมาณแล้วก็ ข้อเสียคือมันโยนใส่ตัวหน้านะครับถ้าคุณผู้ชมระยะไม่ถึงนะครับหรือว่ามันมีตัวลูกมาขวางไว้เนี่ยบางทีมันระเบิดไม่โดนบอสนะครับผมอันนี้ก็จะค่อนข้างกะมากๆอีกนิดนึงนะครับแต่ข้อดีคือนักสำรวจเนี่ยคือมันจับเลยมันล็อกบอสจับแน่ๆไม่ว่าจะมีมอนเยอะแค่ไหนคือมันจะจับขึงบอสตลอดแล้วก็ข้อดีเนี่ยคือมันนานกว่าเชอรี่ด้วยนะครับเชอรี่มันจะ stun เป็นหมู่นะครับนั่นคือข้อดีนะครับได้3วินาทีแต่ว่าเจ้าสำรวจเนี่ยนะครับล็อกตัวเดียวนะครับ4วินาทีนะครับมันเลยเหมาะกับการหยุดบอสมากกว่าเพิ่มเติมมา1วินาทีด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่ว่าแหละข้อเสียคือล็อกได้ตัวเดียวนะครับเชอรี่มันล็อกได้มากกว่านะครับถึง3ตัวนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีตัว epic เลยนะครับที่แนะนำก็จะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันอย่างเช่นตัวของเจ้าป่าอันนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้เอามาเล่นเลยเปิดได้มาทีหลังนะครับเจ้าป่าจะมีการโดดเข้าไป stun เหมือนกันนะครับนี่ stun 3วินะครับเท่ากับคุกกี้เชอรี่เลยนะครับแล้วก็มี damage ที่แรงกว่าแถมมันจะ immune นะครับอยู่ข้างหน้าตอนขี่เสือเป็นอมตะนะครับแล้วก็แทงบอสได้สักแป๊บหนึ่งด้วยนะครับอันนั้นก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยแต่ว่าพอดีผมยังไม่ได้ทำก็เลยแนะนำนะครับเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีแล้วก็หาง่ายกว่าอย่างเช่นนักสำรวจแทนหรือว่าจะเป็นตัวของคุกกี้เชอรี่ก็ได้นะครับเป็นตัวระเบิด stun เหมือนกันนะครับผมก็หยุดบอสได้ดีเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าใครจะใช้ damage ยัดปิดไปเลยก็ได้อย่างเช่นพวกข้าวรายนะครับผมที่มี damage เดี่ยวที่เยอะแต่ข้าวรายเนี่ยมันจะยิงด้านหน้านะครับบางทียิงติดลูกเอยโดนขัดเอยจะลำบากนิดนึงนะครับผมก็ยังไม่ได้เอามาเล่นเยอะนะครับหรือว่าจะเป็นพวกตีเดี่ยวอย่างแวมไพร์ก็ได้นี่ตัว main ผมเลยนะแวมไพร์นี่ลูกรักผมเลยครับโอ้โหผมชอบมากโคตรเก่งเอาไปงับใน arena อย่างมันเลยครับกัดตูดสมุนไพรเสียนะครับกัดตูดชะเอมเปรี้ยแตกหมดนะครับโคตรดีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันกับไกด์ที่ผมนำฝากในวันนี้นะครับผมก็ยังไงหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยให้กับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้ได้นะครับนี่ผมก็กำลังอัพปราสาทขึ้นเลเวล9อยู่ซึ่งมันจะเสร็จแล้วคุณผู้ชมอีกแค่3ชั่วโมงโอ้ยปราสาท9ชั้นนะครับจะเสร็จสักทีนะครับแล้วผมก็เนี่ยดองตังอีก2ล้านนะครับเพื่ออัพขึ้น10ต่อแต่ว่ามันต้องอัพเลเวลคุกกี้นะครับขึ้นเลเวล28อะไรอีกมากมาย12ตัวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปลดสิ่งก่อสร้างเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนิดนึงนะครับช่วงที่รอยต่อปราสาท8ถึง9เนี่ยนะครับควรจะอัพอะไรยังไงบ้างผมก็ปลดมาพอสมควรแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมจะมาทำไกด์ให้อีกเพิ่มเติมนะครับใครอยากได้คลิปไกด์อะไรก็สามารถเมนเอาไว้ได้นะครับผมก็ยังไงขอบคุณทุกคนด้วยที่รับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีมันนะครับจากเกม Cookie Run Kingdom ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
เติมเงินเกมด้วย gift card ทั้งระบบ iOS และ Android สั่งซื้อผ่านเว็บ CGC Thailand ราคาถูกส่งไว รับโค้ดได้ภายใน 5 นาที ประหยัดสูงสุดถึง 14%เติมเองได้ปลอดภัยแน่นอน